สรุปงาน Apple Event กับการเปิดตัว iPhone 12 ที่หลายคนรอคอย รอบนี้มาพร้อมเพรียงกันถึง 4 รุ่น พร้อมกับลำโพงตัวใหม่ Apple HomePod mini ทีมคุกนะครับมาเปิดงานด้วยอุปกรณ์ชิ้นแรกนั่นก็คือ Apple HomePod mini รอบนี้เจ้าลำโพง Smart Speaker มีขนาดเล็กลงครับประมาณ 1 ฝ่ามือ สามารถทำงานร่วมกับอุปกรณ์ต่างๆ และ Apple HomeKit ได้นะครับ ซึ่งนอกจากจะสามารถเล่นเพลงภายในบ้านได้ พูดคุยตอบถามกับ Siri นะครับ ซึ่งมาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ครับ Intercom เราสามารถจะใช้อุปกรณ์ Apple Device ต่างๆครับรวมถึงตัว HomePod mini เนี่ยในการพูดคุยสอบถามกับคนในบ้านได้สำหรับ HomePod mini ก็มีวางขาย 2 สีครับ จะเป็นสีขาวกับสีดำนะครับ ราคาอยู่ที่ 99 เหรียญหรือประมาณ 3,000 กว่าบาท โดยจะเริ่มวางจำหน่ายช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ มาตอนที่ iPhone 12 กันบ้างนะครับ รอบนี้ Apple เปิดตัวมาถึง 4 รุ่นด้วยกัน คือ iPhone 12 mini iPhone 12 iPhone 12 Pro แล้วก็ 12 Pro Max นะครับ ซึ่ง 2 รุ่นที่มีดีไซน์ใกล้เคียงกันนะครับ มาพร้อมกับกล้องหลังคู่ นั่นก็คือ iPhone 12 กับ iPhone 12 mini นั่นเอง รอบนี้มาพร้อมกับหน้าจอ Super Retina XDR นะครับ ซึ่งตัว iPhone 12 มีขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.1 นิ้ว ส่วนรุ่น mini นั้นมีขนาด Compact เล็กน่ารักที่ 5.4 นิ้ว ดีไซน์ตัวเครื่องครับ มีการปรับรูปแบบใหม่เป็นขอบตัดคล้ายกับ iPad Pro หรือใครที่คุ้นเคยกับ iPhone กันดีนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นขอบด้านข้างคล้ายกับตัวของ iPhone 5 ก็ได้ ซึ่งตัวเฟรมด้านข้างนั้นทำจากอลูมิเนียมนะครับ ส่วนกระจกหน้าหลังเป็น Ceramic Shield ครับที่ทาง Apple เนี่ยทำงานร่วมกับ Corning Gorilla Glass นั่นเอง โดยมีการเสริมเอาโมเลกุลของคริสตัลเข้าไปทำให้ตัวกระจกนั้นมีความแข็งแรงทนทานต่อแรงตกกระแทกได้มากกว่าเดิมถึง 4 เท่า ทั้งคู่ใช้ชิปเซ็ตเป็น Apple A14 Bionic นะครับ มาพร้อมกับหน่วยความจำเริ่มต้นที่ 64 GB 128 GB และก็สูงสุดที่ 256 GB นะครับ ชุดกล้องหน้ายังเป็นติ่งเหมือนเดิมมาพร้อมกับระบบ Face ID โดยกล้อง FaceTime นั้นมีความละเอียดที่ 12 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหลังของ iPhone 12 กับ 12 mini นั้นเป็นกล้องคู่ Dual Camera นะครับ มีเซ็นเซอร์หลักกับ Ultra Wide ครับ ความละเอียด 12 ล้านพิกเซลเท่ากัน และด้วยพลังของชิปเซ็ตตัวใหม่ครับทำให้ตอนนี้นะครับโหมด Deep Fusion สามารถใช้งานได้ทั้งกล้องหลัก กล้อง Ultra Wide และกล้อง FaceTime ด้วยนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอนะครับแบบ HDR และก็ Dolby Vision ได้ที่ 30 เฟรม ตัวเครื่องมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP68 นะครับ โดยสามารถลงน้ำลึกถึง 6 เมตร ส่วนพอร์ตใช้งานนั้นยังเป็น Lightning อยู่เหมือนเดิม และ Apple มีการครับเสริมในส่วนของการชาร์จแบบ Wireless ด้วยระบบ MagSafe นะครับ หรือที่หลายๆคนที่เคยใช้ MacBook รู้จักกันดีกับตัวชาร์จที่เป็นแม่เหล็ก มีแรงดูดกับตัวเครื่องนะครับทำให้สามารถชาร์จแบบไร้สายได้เร็วขึ้นจาก 7.5 วัตต์ของ Qi Wireless เป็น 15 วัตต์นั่นเอง โดย MagSafe ของ Apple ครับออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้แม้ iPhone 12 จะใส่เคสอยู่ มาถึงรุ่นพี่อย่าง iPhone 12 Pro และก็ 12 Pro Max กันบ้างครับ 2 รุ่นนี้มาพร้อมกับ 2 ไซส์หน้าจอคือ 6.1 และ 6.7 นิ้ว ชิปเซ็ตยังเป็น Apple A14 Bionic เหมือนกันนะครับ แต่วัสดุกรอบรอบตัวเครื่องนั้นมีการเปลี่ยนมาใช้เป็น Stainless Steel นะครับ เป็นเกรดเดียวกับห้องผ่าตัด ซึ่ง Apple นะครับเอาโลหะตัวนี้นะครับไปขัดตกแต่งจนมีความเงางามเป็นพิเศษ กระจกด้านหน้าเป็น Ceramic Shield นะครับทนแรงตกกระแทกได้ดีกว่าเดิม 4 เท่าเช่นเดียวกัน มาพร้อมมาตรฐาน IP68 กันน้ำกันฝุ่น ลงได้ 6 เมตรเหมือนกันครับ เป็นเวลา 30 นาที มี MagSafe มาให้นะครับ โดยใน 2 รุ่นใหญ่นะครับผม 12 Pro กับ 12 Pro Max นั้น ใช้กล้องหลัง 3 ตัวบวกกับเซ็นเซอร์ LiDAR ครับในการวัดระยะความลึกของวัตถุต่างๆ ซึ่งนอกจากสแกนวัตถุแบบ 3 มิติแล้วยังสามารถนำมาช่วยในการโฟกัสนะครับในการถ่ายภาพและถ่ายวิดีโอได้ด้วย ส่วนกล้องหลัง 3 ตัวก็ประกอบไปด้วยนะครับเซ็นเซอร์หลัก 12 ล้านพิกเซล และยังมีระบบเซ็นเซอร์ชิพ OIS นะครับ พูดง่ายๆว่ามีกันสั่นทั้งที่ตัวเซ็นเซอร์กับตัวชุดเลนส์ทำให้ iPhone 12 Pro Max นั้นเป็นกล้องที่กันสั่นดีสุดในตระกูลนี้ มี Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล และ Telephoto 12 ล้านพิกเซลนะครับ โดยข้อแตกต่างระหว่างตัว 12 Pro กับ 12 Pro Max ก็คือ ตัวเซ็นเซอร์หลักของ 12 Pro Max นั้นมีขนาดเซ็นเซอร์ที่ใหญ่กว่า พร้อมกับพิกเซลขนาด 1.7 ไมครอน เลนส์ telephoto นั้นมีระยะการซูมเพิ่มขึ้นนะครับเป็น 2.5 เท่า หรือถ้าพูดถึงช่วงการซูมก็คือ 5 เท่าจากเลนส์ Ultra Wide และข้อแตกต่างที่ 2 ตัวใหญ่มีแต่ 2 ตัวเล็กไม่มีก็คือโหมดการถ่ายภาพแบบ Apple Pro RAW ที่จะเป็นการรวบรวมเอานะครับ การถ่ายภาพในโหมด Pro และการทำงานของ Compositional หรือว่าตัวของ Diffusion เนี่ยมาทำงานร่วมกันทำให้ภาพ RAW ที่เราถ่ายมานั้น สามารถจะเก็บรายละเอียดและ detail ต่างๆของภาพได้มากขึ้นกว่าการถ่ายภาพแบบ RAW ปกติ รวมถึงการถ่ายวิดีโอแบบ HDR นะครับ Dolby Vision ของรุ่นนี้ก็สามารถถ่ายได้สูงสุดที่ 60 เฟรมต่อวินาที ส่วนความจุของ iPhone 12 Pro กับ 12 Pro Max นะครับจะเริ่มต้นที่ 128 GB ไต่ขึ้นไปเป็น 256 และ 512 ครับ การมาของ iPhone 12 ใหม่ทั้ง 4 รุ่นเนี่ยทำให้ตอนนี้ Apple ปรับลายขายของใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้รุ่นที่จะมีวางจำหน่ายอยู่ ก็จะเริ่มจาก iPhone SE 2020 นะครับ มาเป็น iPhone XR แล้วก็ถัดมาคือ iPhone 11 ต่อด้วย iPhone 12 mini iPhone 12 iPhone 12 Pro แล้วก็ iPhone 12 Pro Max ครับ ส่วนการวางจำหน่ายของ iPhone 12 ทั้ง 4 รุ่นนะครับ ตอนนี้ทาง Apple เนี่ยเลือกวางขาย 2 รุ่นก่อนก็คือ iPhone 12 กับ 12 Pro โดยในกลุ่มประเทศ tier แรกนะครับ จะเริ่มเปิดจองตั้งแต่วันศุกร์นี้เลย 16 ตุลาคมนะครับ และก็จะสามารถรับของได้รวมถึงสามารถไปซื้อที่หน้า store ได้ในวันศุกร์ที่ 23 ตุลาคม ส่วน iPhone 12 mini และ iPhone 12 Pro Max นั้นเปิดจองตั้งแต่ 6 พฤศจิกายน และจะเริ่มวางจำหน่ายหน้าร้านในวันที่ 13 พฤศจิกายนครับ มาถึงราคากันบ้างนะครับ iPhone 12 mini นะครับรุ่นเล็กสุดเนี่ยเริ่มวางจำหน่ายในราคา 699 เหรียญนะครับ หรือคำนวณเป็นเงินไทยก็ประมาณ 20,000 นิดๆ แต่ถ้าเกิดเราบวกภาษีเข้าไปด้วยเนี่ยคาดว่าราคาไทยน่าจะออกมาที่ประมาณ 23,000 หรือ 24,000 บาท ส่วน iPhone 12 นะครับ ตัวนี้เริ่มต้นที่ 799 เหรียญ คำนวณภาษีไปแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นราคาไทยอยู่ที่ประมาณ 27,000 หรือ 28,000 บาท โดย 2 รุ่นนี้มีมาขายทั้งหมด 5 สีด้วยกันครับ คือจะมีสีน้ำเงิน สีเขียว สีแดง Product Red นะครับ แล้วก็จะเป็นสีขาวกับสีดำนะครับ ตัวนี้บอกไปก่อนว่าตัวสีขาวเนี่ยหน้าดำนะครับ ส่วน iPhone 12 Pro และ 12 Pro Max นะครับ ตัวนี้มีทั้งหมด 4 สีด้วยกัน ก็คือสีเงินนะครับ ออกโทนเงินขาวๆนะ แล้วก็เป็นสีกราไฟต์ที่เป็นโทนดำนะครับผม ถัดมาคือสีทอง แล้วก็สีพิเศษคือสี Pacific Blue นั่นเอง โดยราคาของ iPhone 12 Pro นะครับ เริ่มต้นที่ 999 เหรียญ คำนวณมาแล้วก็ประมาณ 30,000 กว่าบาท ถูกไหม บวกลบคูณหารกับภาษีไทยเข้าไป ก็คาดว่าจะเปิดราคามาใกล้เคียงกับ 11 Pro ก็คืออยู่ที่ประมาณ 35,900 บาท ส่วน iPhone 12 Pro Max นะครับ ราคาเปิดมาที่ 1,099 เหรียญ หรือประมาณ 30,000 กว่าบาท พอจับบวกภาษีเข้าไปแล้วนะครับ คาดว่าจะใกล้เคียงกับ 11 Pro Max ก็คือ 39,900 บาทครับ ส่วนใครที่รอคอยการมาของ iPhone 12 Pro ในไทยอยู่นั้น เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะเริ่มวางจำหน่ายเมื่อไหร่ และจะรองรับ 5G ตั้งแต่วางขายเลยหรือไม่ เพราะตอนนี้ถ้าเกิดลองเช็คจากหน้าเว็บไซต์นะครับ ในต่างประเทศ ประเทศไหนที่รับ 5G แล้ว Apple จะขึ้นโปรโมทด้วยโลโก้ 5G แต่อันแรกเลย แต่ในตอนนี้ที่เราถ่ายดูหน้าเว็บไซต์นะครับ ตัวโลโก้ 5G นั้นหายไปยังไม่มา ไว้ตอนที่มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ ว่าจะเปิดวางขายในไทยเมื่อไหร่แล้ว เราค่อยมาดูเรื่องของ 5G บน iPhone 12 กันครับ ก่อนจะจากกันยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงาน droidsans ด้วยนะครับ สวัสดีครับ